สวัสดีครับ วันนี้ผม เพิ่งเจอสถานที่ที่ผมว่าน่าจะทำเป็นบ้านได้นะครับ ก็คือตรงนี้นะฮะ และผมก็แอบไปเล่นนอกรอบมานะฮะ ได้ของมาจำนวนนี้นะฮะ ไปเจอเอ่อ อะไรวะ spawn skeleton นะฮะ เลยได้กล่องได้ยาแมงมุมได้ชุดเกราะมา แล้วก็ตัวนี้ครับ เออสมุกเอ้ย สมุด enchant แล้วก็เจอ diamond มานะฮะผมได้เหล็กมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ่านก็ได้มาพอสมควรนะครับ แล้วก็มีทองนะครับ โอเค มีขนมปัง โอเคครับ ก็พอตั้งตัวได้นะครับ เราจะสร้างบ้านแบบเล็กๆกันก่อนนะครับ อ่า ก่อนเอาเลยนะครับ อ่า สร้างแบบเล็กๆจริงๆนะครับ จิ๋วๆพอ นะครับ และอีกอย่างครับ สถานที่นี้มันใกล้ต้นไม้ครับ มันควรที่จะสร้างบ้านมากที่สุด นะครับ บ้านก็ไม่ต้องใหญ่โตหรอกครับ เดี๋ยวทำเป็นแบบบ้านใต้ดินด้วยก็ดีครับ เอาแค่นี้ก็พอ น่าจะได้ละมั้งนะ โอเค กว้างมาสักหน่อย อ่า อุ้ยติดแล้วเนี่ย ต้นไม้ น่า อันนะ ก็เท่ดี อืม ติดต้นไม้ มันกระตุกไงครับ มันรู้สึกว่าวางอะไรไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ นะครับ ก็เอาแค่นี้ครับ บ๊ายบาย